นี่เยวาแกจะแต่งงานกับปีเตอร์มันจริงๆเหรอ บ้านเราต้องคบกับคนชาติตระกูลดีๆสิ ไม่ใช่คนสู้ชีวิตทำงานสร้างตัวแบบมัน พี่ถามหน่อยเถอะ มันจะไปดูแลอะไรแกได้ แกรักมันมากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โหพี่หยกหนูก็ไม่ได้รักมันมากหรอก แต่พี่ก็มองโลกในแง่ลบเกิน ถึงปีเตอร์มันจะไม่ใช่พวกผู้ดี แต่มันก็ขยันทำงานเก็บเงินจนรวยเลยนะ
รวย รวยจริงหรือรวยปลอม แกสแกนดีๆแล้วกัน
หนูสแกนดีแล้ว มันรวยจริง
แกมั่นใจได้ยังไง
ก็งานแต่งหนูที่กำลังจะถึง หนูเรียกสินสอดมันสิบล้าน แล้วมันก็ตกลงด้วยนะ
โห จริงเหรอยีวางั้นดีเลย แต่งแต่งไปเลย เรื่องเงินต้องมาก่อน
ค่ะ ว่ารู้แล้วค่ะพี่หยก พี่เตรียมตัวรับส่วนแบ่งเงินค่าสินสอดหนูได้เลย
ดีใจด้วยนะเพื่อนที่จะได้แต่งงานมีครอบครัวกับเขาสักที
ขอบใจมากนะลูกหมู แกนี่เป็นเพื่อนที่อยู่เคียงข้างฉันมาตลอดเลยจริงๆ น่าเสียดายเนาะที่งานแต่งฉันไม่มีแม้กระทั่งพ่อแม่เจ้าบ่าว
ไม่เอาหน่าปีเตอร์แกยังมีฉันอยู่นี่ไงพ่อกับแม่แกคงมองแกอยู่บนฟ้านั่นแหละ วันนี้วันดีของแกอย่าคิดมากนะ
ขอบใจอีกครั้งนะลูกหมู
ว่าเราสงสัยจริงๆว่าใครเป็นเจ้าสาวกันแน่
นั่นสิวะ พี่ว่าแกระวังพวกลักกินขโมยกินไว้ให้ดีนะ พี่ได้กลิ่นเหม็นหึ่งหึงแถวนี้
ว้า อืม วันนี้เจ้าสาวพี่สวยจังเลยนะ
ขอบคุณค่ะพี่ปีเตอร์ สวยกว่าคนบางคนด้วยใช่ไหมคะ
แหมว่าน้องสาวพี่ก็ต้องสวยกว่าอยู่แล้ว
พี่ปีเตอร์ไม่น่าชวนมาร่วมงานเลยนะคะ
พอเถอะวา แขกมากันแล้ว
ก็ได้ค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะ เรารีบไปเริ่มพิธีกันดีกว่า จะถึงเลิกแล้ว
ครับ เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะครับ พี่รักวานะ
วาก็รักพี่ค่ะ พี่ปีเตอร์
เดี๋ยวก่อน
เออทำไมหรอครับ
นั่นสิคะพี่หยก
น้องสาวฉันเรียกสินสอดไปสิบล้าน แต่ดูจากสภาพสินสอดทองมั่นพวกนั้นแล้ว มันถึงหรือเปล่าเถอะ
ครบสิครับ ผมพูดคำไหนก็ต้องเป็นคำนั้น
ฉันไม่เชื่อแกหรอกว่าก่อนสวมแหวนเราต้องนับให้ชัวร์ก่อน บางทีมันอาจจะสอดไส้เล่นสกปรกกับพวกเราก็ได้ เชื่อพี่นะว่า
ก็ได้ค่ะ นับก่อนก็ได้ค่ะ
เออ แต่ว่ามันจะเลยเลิกสวมแหวนแล้วนะคะ ให้สวมแหวนก่อนค่อยนับไม่ได้หรอคะ
แกเงียบไปเลย อย่าสารแหน่
ไม่เป็นไรหรอกลูกหมู ถ้าเขาอยากนับก็ให้เขานับไปเถอะ
ดี พูดกันง่ายๆแบบนี้ก็ดี
มันจะเลยเลิกแล้วนะเนี่ย
นั่นสิ มานับอะไรตอนนี้
หนึ่งล้าน สองล้าน สามล้าน สี่ล้าน ห้าล้าน อะไรกัน
อะไรเหรอคะพี่หยก ไม่ครบเหรอ
ไม่ครบ แกเรียกสินสอดไปสิบล้าน แต่นี่มีแค่ห้าล้าน แกเหลี่ยมใส่พวกฉันเหรอ ฮะ
หืม พี่ปีเตอร์ ว่าคิดว่าพี่จะทำได้อย่างที่พี่พูด ไอ้ขี้โม้
เออว่าใจเย็นก่อนสิ คือพี่
ฉันไม่ฟัง ฉันเป็นถึงผู้หญิงที่สวย ดูดี มีระดับ ที่อุตส่าห์ลดตัวลงมาคบกับผู้ชายโนเนมอย่างแก เงินแค่ห้าล้านเนี่ย มันดังขาฉันไว้ได้แค่ข้างเดียวเท่านั้นแหละ อี ฉันไม่น่าหลงผิดแบบนี้เลย เกือบไปแล้วไหมล่ะฉัน
ว่า นี่ว่าไม่ได้รักที่พี่เป็นพี่เหรอ ว่ารักเงินพี่สินะ
ก็ใช่ไง สมัยนี้ ใครๆเขาก็ดูเรื่องเงินกันก่อนทั้งนั้น
นี่วาแต่ปีเตอร์เขาจริงใจกับเธอจริงๆนะ แล้วอีกอย่างถึงสินสอดจะไม่ครบ แต่เรื่องนี้เราคุยกันได้นี่
จริงใจมันกินไม่ได้หรอกยายบื้อ
นี่ ถ้าแกเทิดทูนที่ปีเตอร์มาก แล้วเห็นว่าสินสอดไม่ครบ เป็นเรื่องเล็กๆ แกก็แต่งไปเองเลยสิ ฉันรู้นะว่าแกชอบพี่ปีเตอร์ ผู้หญิงด้วยกันมันดูออกจ้า
ปีเตอร์ ในฐานะที่ฉันเป็นพี่สาวของวา ฉันขอยื่นคำขาด ถ้าแกยังอยากแต่งงานกับน้องสาวฉันอยู่ แกต้องหาเงินสดมาเพิ่มให้ครบ ถ้าไม่ครบก็ไม่ต้องแต่ง
ว่า
เอาไงพี่ปีเตอร์ ถ้าหลักประกันชีวิตคู่แค่นี้พี่มีให้หวาไม่ได้ หวาก็จะไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่น คนที่รวยกว่า ดูดีกว่า ไม่กระจอกอย่างพี่ เพราะคนอย่างวาคบคนที่ต่ำกว่าวาไม่ได้
เอาไง จะแต่งไม่แต่ง
ปีเตอร์ ชีวิตแกดีกว่านี้ได้นะ คิดดีๆ
ไม่แต่งก็ไม่แต่งครับ เพราะพี่ก็ไม่ได้อยากได้คู่ชีวิตที่เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้แบบว่าเหมือนกัน
ดีไอคนขี้แพ้มันเลือกแล้วว่ะเห็นไหมล่ะพี่เตือนแกแล้ว แกเกือบโดนหลอกแต่งงานเพื่อหวังปอกลอกไปแล้วไหมล่ะ
ผมจะไปหวังปอกลอกวาทำไมครับ
เหรอ ไม่ต้องมาพูดหรอก แค่สินสอด ยังไม่มีปัญญาหามาให้ครบเลย
ใครว่าไม่ครบครับ ถึงสินสอดตรงนี้จะมีอยู่แค่ห้าล้าน แต่บ้านพร้อมโฉนดที่ดินผืนนี้ มันมีมูลค่ามากกว่าห้าสิบล้านนะสิ
ห้าสิบล้านมากกว่าที่แกเรียกอีกนะวะ
ใช่ครับ มากกว่าเยอะ
ทำไงดีพี่หยก
วะแกไปง้อมันเร็วรวยๆแบบนี้หายาก
พี่ปีเตอร์
หยุด อย่ามาใกล้พี่ เราจบกันแล้ว ถ้าการหาคู่ชีวิตที่เข้าใจซึ่งกันและกันมันยาก งั้นพี่ก็จะขอเพื่อนพี่แต่งงานให้มันจบๆไปเลย ลูกหมู แต่งงานกับฉันไหม
ไม่ได้หรอกยายลูกหมูมันแต่งไม่ได้หรอก มันเป็นเพื่อนพี่นะ ว่าไม่ยอม แต่งไม่ได้ ยังไงก็แต่งไม่ได้
ทำไมจะแต่งไม่ได้ ปีเตอร์ เดี๋ยวฉันแต่งกับแกเอง
โอเค ผมได้เจ้าสาวของผมแล้ว เชิญพวกคุณสองคนกลับไปได้แล้วครับ
พี่ปีเตอร์
ไปสิครับ
พี่ยอม
ไปเถอะวะอายเขา
แต่ถ้าว่าออกไปแบบนี้ว่าก็อายเหมือนกันนะ
เขาไม่เอาเราแล้วไปเถอะดีวะ
แต่ว่าไม่อยากไปไม่ไปได้ไหม
อย่าให้พี่ต้องอายไปมากกว่านี้
พี่ปีเตอร์
ไม่เป็นไรนะปีเตอร์
แค่ไม่มีแฟนฉันไม่เป็นไรหรอก ฉันขอแค่มีเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่ใจแบบเธอก็พอแล้ว
อืม
นี่พี่ฟ้า อะไรฝน ทำไมพี่ต้องทำหน้าบูดเหมือนถูกบังคับมาด้วยล่ะ เปล่า ก็ฉันเบื่อ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนี่ แล้วอีกอย่าง เธอก็รู้ว่าฉันไม่ได้อยากมาซะหน่อย ก็เป็นซะแบบนี้ไง พี่ถึงไม่มีแฟนกับเขาสักที ฉันก็ไม่ได้อยากจะมีซะหน่อย อยู่คนเดียวก็สบายใจดีออก ไม่อยากมีหรือไม่มีใครมาจีบกันแน่ฮะ พี่ต้องขอบคุณฉันนะ ที่อุตส่าห์ชวนให้มีโอกาสได้มาเจอผู้เจอคนบ้าง ไม่อย่างนั้นคงได้โสดตลอดชีวิตแน่
สวัสดีครับคุณฝน
พี่นายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ คุณฝนตัวจริงนี่ดูสวยกว่าในรูปอีกนะครับ
ขอบคุณค่ะ พี่นายก็ดูดีเหมือนกันค่ะ
ครับอ๋อ นี่น้องชายของผมครับชื่อเดี่ยว
อ๋อ ค่ะ นี่ฟ้านะคะ เป็นพี่สาวของฝนเองค่ะ งั้นเชิญนั่งดีกว่าค่ะ
ครับคุณฝน ผมว่าสองคนนี้ก็ดูเหมาะสมกันดีนะครับ
จริงด้วยค่ะพี่นาย สองคนนี้แต่งตัวดูธรรมดาธรรมดา ดูบ้านๆเหมือนกันเลยอะค่ะ
น้องชายผมเขาเป็นคนสบายๆนะครับ ชอบแต่งตัวติดดิน อาจจะดูไม่ให้เกียรติสถานที่ไปสักหน่อย ต้องขอโทษคุณฝนแทนน้องชายด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่สาวของฝนก็ชอบใส่เสื้อผ้าตลาดนัดเหมือนกันค่ะ สองคนนี้นี่โชคดีที่ได้มาเจอกันนะคะเนี่ย
แสดงว่าคุณฟ้าไม่ใช่คนฟุ้งเฟ้อสินะครับ
ใช่ค่ะ ฟ้าไม่อยากใช้เงินเกินตัวนะคะ ที่ฝนใช้ของแพงๆ ก็เพราะว่าฝนมีเงินต่างหาก
ผมเห็นด้วยครับ คนรวยๆอย่างเราชอบอะไรก็ต้องจัด จะประหยัดทำไม
จริงด้วยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดินเนอร์กันสองต่อสองดีกว่าไหมคะ เราจะได้ทำความรู้จักกันด้วยค่ะ
ได้สิครับคุณฝน เราจะได้ปล่อยให้พวกที่ไม่ฟุ้งเฟ้อเขาอยู่ด้วยกันต่อไป ไปครับคุณฝน
ไว้เจอกันนะ
ขอโทษแทนพี่ชายผมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฟ้าก็ต้องขอโทษแทนน้องสาวฟ้าเหมือนกัน
ครับ งั้นเราสั่งอาหารกันเลยไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอให้ลูกทั้งสองครองคู่กันไปจนแก่เฒ่า ขอให้มีความสุขมากๆนะลูก
ขอบคุณมากครับคุณแม่
แม่ดีใจที่ได้หนูฝนมาเป็นสะใภ้นะลูก นายน่ะเขาเป็นลูกชายคนโปรดของแม่ แม่ฝากดูแลพี่เขาด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่ เดี๋ยวต่อจากนี้หนูจะดูแลพี่นายเองค่ะ
จ้ ส่วนแกตาเดียว แทนที่จะหาเมียฐานะดีๆมาคอยส่งเสริมกัน แต่แกกับตาต่ำเลือกแม่นี่มาฉันละปวดหัวจริงๆ
แต่ฟ้าเขาเป็นคนดีนะครับคุณแม่ และนิสัยของเราสองคนก็เข้ากันได้ทุกอย่าง
ฮึ นิสัยจนๆเข้ากันนะสิ เอาล่ะเอาล่ะ ถ้าแกตัดสินใจแล้วฉันก็ยินดีด้วยแล้วกัน แต่งมาเป็นสะใภ้ฉันแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินด้วยล่ะ ฉันไม่มีอะไรให้หรอกนะอยากได้อยากมีก็สร้างเอาเองแล้วกัน
เออ ค่ะคุณแม่ ขอบคุณที่ยอมรับหนูเป็นลูกสะใภ้นะคะ
ฮึ ไม่ต้องมาขอบคุณฉันไปขอบคุณน้องสาวเธอนู่นถ้าฉันไม่เห็นว่าเธอเป็นพี่สาวของหนูฝนฉันคงไม่ยอมให้คนอย่างเธอมาแต่งงานกับลูกชายฉันหรอก
นี่พี่นาย ดูเหมือนว่าคุณแม่จะไม่ชอบสะใภ้อย่างพี่ฟ้านะคะ
<laughs> ก็คนติดดินกับคนติดดินมาเจอกันมันจะเจริญได้ยังไง ไม่เหมือนกับเราสองคน สมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยกอยู่ด้วยกันก็มีแต่จะพากันเจริญ จริงไหมจ้าน้องฝน
จริงค่ะพี่นาย ฝนนี่โชคดีจังเลยค่ะที่ได้แต่งกับพี่ พี่เดียวเราได้ลูกชาย
จริงเหรอครับคุณแม่ เรื่องจริงเหรอครับ
จริงสิแม่เป็นคนรับผลอัลตราซาวด์มาจากมือหมอเลยนะลูกแม่ดีใจด้วยนะ
ดีใจด้วยนะน้องชาย
ดีใจด้วยนะพี่ฟ้า ตาฝนบ้างตาฝนบ้างพี่นายฟังหน่อย
นี่จ้ะหนูฝน
ค่ะคุณแม่ หนูได้ลูกชาย พี่นายเราได้ลูกชาย
เมื่อกี้ เธอว่าไงนะฝน
ทำไมทำได้อย่างนั้นอ่ะเราได้ลูกชายนะพี่นายไม่ดีใจเหรอ
หมายความว่ายังไงพี่ไม่เข้าใจ
ก็หมายความว่าฝนท้องไง เรากำลังจะมีลูกชายด้วยกันพี่นายดีใจไหม พี่นาย พี่นายไม่ดีใจเหรอ
ไม่
พี่นาย ทำไมพี่นายพูดแบบนี้ล่ะ ลูกในท้องเป็นลูกของพี่นายนะ
มันจะเป็นลูกของฉันได้ยังไง ในเมื่อฉันเป็นหมัน
อะไรนะ พี่นายเป็นหมัน
อย่างนี้ก็หมายความว่า
คุณแม่คะ คือว่า
เขานอกใจผมครับ แถมยังสวมเขา ว่าเด็กในท้องเป็นลูกของผมด้วย
พี่นาย
ฝน ฉันอุตส่าห์รักเธอเหมือนลูกสาวแท้ๆ ทำไมเธอถึงกล้าหักหลังลูกชายฉันแบบนี้
ฝนขอโทษค่ะคุณแม่ฝนขอโทษค่ะ
ผู้หญิงอย่างเธอมันไม่เหมาะกับลูกชายฉัน ออกไป
พี่นายฝนขอโทษในโอกาสฝนนะคะ
ไม่ ออกไป ออกไปจากบ้านฉัน
พี่นายฝนขอโทษ
ออกไป
ไม่เป็นไรนะลูก
ผมขอโทษครับแม่
นี่แหละนะที่เรียกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ รู้นิสัยไม่รู้สันดาน คนเราจะดูกันแค่ภายนอกไม่ได้จริงๆ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง